สบายดี
สบายดีกับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเนาะ เป็นหยังไงเว้ย
มื้อนี้ตื่นเต้นหลายพี่น้อง
Are you okay?
มื้อนี้ตื่นเต้นหลายที่อันนั้นเนาะบอกไม่ต้องไว้ไหม
มื้อนี้เนาะก็พบกับอ่าพวกเราอีกแล้วนะพี่น้องเนาะเช่นเก่าเช่นเคยเนาะก็อ่าเจอกับน้องเมฆกับสาวบุภาในยาม
แม่น แม่น
บ่ายๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เราก็ถ่ายคลิปตอนบ่ายเด้อพี่น้องมาพบกันที่ช่องสองสาราซิโนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เนาะมาพบกับพวกเราเนาะสาวบุภาคนสวยหน้าใสไร้สิว
กับน้องเมฆคนหล่อโคตรหล่อพี่น้องไม่ยอมไม่ยอม
คนหล่อสาวเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็มาเจอกับพวกเราสองคนเนาะทีมงานสองสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ซึ่งมื้อนี้เนาะก็มาพบกันยามบ่ายเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เป็นยามแลงๆแต่อ่าประมาณจักโมงเนาะเมฆ
สองโมงประมาณสองโมงพี่น้อง
สองโมงบ่สามโมงแล้วบ่เนาะ
ยังบ่ฮอดดอก
เพื่อเราสิเอาคลิปลงนี่ก็ย้านแลงๆพู้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ซึ่งมื้อนี้อ่าสาวบุภาก็จะมาเฮ็ดคลิป
reaction คือเก่า
React Reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกับเฮ็ดคลิป Reaction อ่าจากช่องน้องหอมท่าเดือเนาะพี่น้องเนาะพอดีเพิ่นไปแจกเครื่องของให้น้องๆในโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะตื้นตันใจแทนน้องๆเนาะเพราะว่าอ่าบ่แม่นอ่าลูกบ่แม่นหลานบ่แม่นอ่าญาติพี่น้องเนาะผู้ใหญ่ใจดีของเราก็ยังแบบว่ามีน้ำจิตน้ำใจเนาะมีแบบว่าความเมตตาเนาะอ่าช่วยเหลือน้องๆเนาะนำข้าวของอ่าเงินคำไปให้เนาะพี่น้องเนาะก็รู้สึกดีใจนำน้องๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับท่าท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆคลิปใหม่ๆของสองสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็อ่าสนับสนุนสองสาวลาวด้วยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้ะพี่น้องเพื่อให้สาวบุภาและครอบครัวมีรายได้เนาะเพื่อมาປິ່นปัวตนเองแล้วก็แบ่งเบาภาระของครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเด้อเนาะขออนุญาตน้องหอมท่าเดือหรือว่าพี่หอมเนาะขออนุญาตที่นำคลิปของเพิ่นมา reaction เนาะถ้าเพิ่นเห็นคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะก็ขออนุญาตหลายๆเด้อแล้วก็เนาะพี่น้องเนาะสาวบุภาก็ขอฝากคลิปต้นฉบับไว้เด้อพี่น้องเดี๋ยวสาวบุภาจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้โพสต์เนาะฝากเข้าไปติดตามให้กำลังใจเพิ่นแหน่เด้อสำหรับคลิปนี้เนาะน้องเมฆพร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วพี่น้องว่าแต่ เอฟ ซี พร้อมแล้วบ่เนาะ
ซี เอฟ ซี พร้อมหรือยังเนาะ
แม่น
ต่อไปเนาะเราไปรับชมคลิปผ่านการ reaction จากช่องของน้องหอมท่าเดือพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องไปกันเล
ไปกันเลย
ย
สวัสดีค่ะสวัสดี
สบายด
พี เอฟ ซี ทุก
สวัส
ี
คนนะคะ
ดีพี่น้อง
ไมซุงค่ะนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องน้องหอมท่าเดือนะคะ
สบายดี พี่หอมเนาะ
นะคะ วันนี้น้องหอมมีภารกิจนะคะ ที่จะไปแจกของให้กับน้องๆทางโรงเรียนนะคะ คือตอนนี้อันนี้นะคะของที่น้องหอมจะไปนะคะ เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ ใส่รถเข็น
หลายแฮง
เต็ม
ไว้เต็ม
เลยพี่น้อง
เลย
เลยนะคะ แต่ว่า
โอ้
เนื่องจากว่าฝนมันตกค่ะ
เต็มเลยเนาะน้องเนาะ
แม่น
นี่ ฝนมันตกนะคะ เลยยังไปไม่ได้นั่นเองนะคะ นี่ของเราก็เตรียมไว้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้รอให้ฝนมันหยุดก่อน แล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะออกไปแจกให้กับน้องๆกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ในงบ สี่พัน บาทนี้น้องหอมซื้ออะไรไปบ้างนะคะ ก็ซื้อขนมนะคะ ขนมอบกรอบนะคะ ที่เราห่อใส่ถุงให้กับน้องๆนี่แหละนะคะ ขนมอบกรอบไปสองลังนะคะ ลังหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สองลังก็ตกเป็นเท่าไหร่แล้วอะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ใช่หรือเปล่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ใช่นะคะ แล้วก็ซื้อนมนะคะ นมเปรี้ยวนะคะ นมดัชมิลนะคะ สองลังนะคะ แล้วก็มีมาม่าให้กับคุณครูสามลัง สาม อ่า สามลังเลยเนาะ สามลังนะคะ แล้วก็มีอ่าถังน้ำนะคะ ซื้อถังน้ำ แล้วก็ลำโพงให้กับคุณครู ห้าร้อย บาทนะคะ งบทั้งหมดก็ประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็เหลืออยู่อีก เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ <laughs> อีกเจ็ดสิบ อีก อีก เจ็ดสิบห้า บาทนี่คือไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็เหลือไว้ที่น้องหอมนี่แหละนะคะ อันนี้มาสรุปให้ฟังแล้วนะคะ และตอนนี้ของทุกอย่างที่ทางโรงเรียนต้องการนะคะ ในงบ สี่พัน บาทนี้เราซื้อไปให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็แถมน้องๆทั้งหมดได้จะได้กินขนมด้วยนะคะ น้องหอมก็รู้สึกดีใจนะคะ และตอนนี้เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งฝนน่าจะหยุดแล้วแหละนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวไว้เจอกันที่โรงเรียนของน้องๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะน้องหอมมาถึงที่โรงเรียนแล้วนะคะ นี่อันนี้โรงเรียนนะคะ โรงเรียนที่นี่นะคะ อย่างที่น้องหอมบอกนะคะ ก็มีอยู่หกชั้นนะคะ หกห้องนะคะ หนึ่งห้อง สองห้อง สามห้อง สี่ห้องนะคะ
แม่น
ห้าห้องนะคะ แล้วก็หกห้องนะคะ ส่วนตรงกลางนี่คือจะเป็นห้องของคุณครูนะคะ ห้องของคุณครูที่พักเอ่อช่วงกลางวันนะคะ ห้องของคุณครูนะคะอ่าที่เหลือก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ มีแค่หกห้องนะคะ แล้วก็ตอนนี้อ่ากำลังให้พี่หอมนะคะ ไปอ่าเชิญคุณครูมานะคะ วันตอนนี้เดี๋ยวน้องหอมจะมาแจกคุณครูให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเอ่อน้องหอมถามคุณครูนะคะ บอกว่าคุณครูใหญ่ของโรงเรียนนะคะ วันนี้ไม่อยู่นะคะ คุณครูไปท่าขี้เหล็กไปรับสมุดนะคะ ไปรับสมุดแล้วก็ไปเอาหนังสือเพิ่ม เพื่อที่มามาแจกจ่ายของมาแจกให้เด็ก ๆ หรือเปล่า อันนี้น้องหอมไม่รู้นะคะ ว่าไปเอาสมุดอะไรนะคะ แต่คุณครูบอกว่าอ่าคุณครูใหญ่ไปท่าขี้เหล็กไปเอาสมุดอยู่นะคะ ก็ไม่อยู่นะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็เดี๋ยวจะมอบให้กับคุณครูเอ่อคุณครูเล็กหรือเปล่า <laughs> จะมอบให้กับคุณครูไว้เอ่อไว้ให้คุณครูใหญ่ด้วยอะไรอย่างนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าทั้งโรงเรียนมีแค่สามคนนั่นเองนะคะพี่ทุกคน <laughs> บอกเลยว่าตอนนี้อากาศร้อนมากฝนเพิ่งหยุดตกนะคะ ดูเหงื่อเต็มหมดเลย <laughs> อากาศร้อนนะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวอ่ารอให้คุณครูออกมานะคะ เดี๋ยวจะมอบของให้กับคุณครูนั่นเองนะคะอ่าตอนนี้คุณครูมาแล้วนะคะ คุณครูมาสองคนนะคะ สวยๆเป็นเป็นสาวทั้งสองคนเลยนะคะ คุณครูกำลังมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมามอบของให้กับคุณครูนะคะอ่า มาค่ะ เดี๋ยว ว่าถ่ายจนใจหน่อยอะไรวะ
อืม
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวจะมอบของให้กับคุณครูทั้งสองท่านนะคะสองท่านนี้ยังสาวสวยอยู่เลยนะคะอันนี้เป็นทั้งสองคนยังไม่มีครอบครัวนะคะอันนี้ครูสาวจริง ๆนะคะ ก็ตอนนี้เพื่อที่ไม่เสียเวลานะคะ น้องหอมก็จะอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ ก็จะขอมอบของให้กับคุณครูเลยแล้วกันนะคะเพราะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งคุณครูต้องกลับไปสอนนะคะ เพราะว่าทั้งโรงเรียนมีคุณครูแค่สองคนเองนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมอบของให้กับคุณครูเลยดีกว่านะคะ ถ่ายด้วย อุ้ย นี่อ่าเดี๋ยวมอบให้กับคุณครูนะคะ มาก็ด้วยแม่เอาค่ะ
เรียกเนาะ
อ่า อีกคนนึงนะคะ คุณครูอีกคนนึง
นั่นรู้คือหนึ่งไปมาเอาสัมภาษณ์นั่นก็ฝากเขาไว้ก็ยาวกัน
โอเคนะคะอันนี้คนที่สองนะคะ แต่ไม่รู้ว่าคุณครูชื่ออะไรกันบ้างนะคะ <laughs> แล้ว
เจ้ารอยากไปเนาะ
อ๋อกันนั่นเลยอาจจะปกไว้ยาวเลย
หนึ่งสอง เออแล้ว
นี่นะคะ อีกหนึ่งชุดนะคะนี่ของคุณครูใหญ่นะคะ เนื่องจากที่คุณครูไม่อยู่นะคะ คุณครูไปท่าขี้เหล็กนะคะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้จะฝากไว้กับทางโรงเรียนให้กับคุณครูอีกสองคนไว้ให้คุณครูใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะคุณครูก็น้องหอมก็ได้มอบคุณเอ่อมอบของให้กับคุณครูไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเอาขนมไปแจกให้กับเด็กๆทั้งโรงเรียนนะคะ เพราะว่าอีกเอ่อประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะคุณครูก็จะปล่อยเด็กๆกลับบ้านได้แล้วนะคะ ก็เราอาจจะมีเวลาไม่เยอะนะคะ แล้วก็เลยจะไปแจกให้กับน้องๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะพาพี่ๆทุกคนเข้าไปในห้องนะคะ ในห้องเรียนด้วยนะคะว่าเออไปแจกให้กับเด็กๆนะคะ แต่ละห้องนั้นมีเด็กๆน้อยมากนะคะ บางห้องนี่คือมีแค่ เจ็ดแปด คนนะคะ บางห้องก็มีสิบกว่าคนบ้าง ยี่สิบกว่าคนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะไม่เยอะนะคะ ก็เพื่อตอนนี้นะคะ เพื่อที่ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรารีบเอาขนมไปแจกให้กับเด็กๆเลยดีกว่านะคะ อีกแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวจะเด็กๆจะได้กลับบ้านกันแล้วนั่นเองนะคะ ว้าว เด็กๆเยอะอยู่เหมือนกันนะคะนี่เด็กๆเยอะมากในห้องนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มแจกเลยนะคะคนละหนึ่งห่อ
ผู้ละถุงคือ เค เอฟ ซี ฝากมาให้เราตอนนั้นเลยเนาะแม่นบ่น้องเมฆเนาะ
แม่น
แต่โดนพู้นพี่น้อง ตอนตั้งแต่บุญกุดจีนเนาะ แบบนี้แหละซุมเราก็แจกขนมให้น้องๆในหมู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
รู้สึกดีใจแทนน้องๆเลยพี่น้อง ที่ได้กินขนมเนาะ
แม่น
ได้กินอาหารดีๆ
อ่าตอนนี้นะคะน้องหอมแจกน้องๆอ่าหมดทั้งโรงเรียนแล้วนะคะ ทุกชั้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสี่ห้าเอ่อประมาณห้าหกห่อนะคะ เพราะว่าน้องๆบางคนไม่มาโรงเรียนนะคะ ก็อาจจะไม่ได้นะคะพลาดโอกาสไปอดเลยนะคะอ่าตอนนี้บอกเอ่อถามคุณครูแล้วว่าตอนนี้คือเรามอบของทั้งหมดแล้วให้กับคุณครูนะคะ แล้วก็ตอนนี้ยังเหลืออีกน้ำนะคะว่าจะให้วางตรงไหนนะคะ เพราะว่าน้ำก็เราซื้อมาให้กับทางโรงเรียนนะคะถามคุณครูว่าจะเอาไปไหนคุณครูบอกว่าเอาไปไว้ในในห้องอ่ะ ไปไว้ในห้องคุณครูอ่ะ เออเออโอเคนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่อีกน้ำเดี๋ยวเราเอาน้ำไปให้คุณครูนะคะเอาไปไว้ในห้องครูนะคะ คุณครูบอกนะคะเนาะไป เดี๋ยวเราเข็นไปไว้ที่นู่นนะคะ โอ้โอ้ไว้อยู่นะ <laughs> โอเคนะคะ ตอนนี้ของทุกอย่างมอบให้กับเอ่อทางโรงเรียนทั้งหมดแล้วนะคะนี่ของส่วนของคุณครูนะคะ วางไว้ข้างในนะคะ เพราะคุณครูแต่ละคนไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนนี้นะคะ ก็ถังน้ำถังน้ำก็มาวางไว้ในห้องก่อนนะคะ ห้องคุณครูนะคะ โอ้ยโอ้ยระวังระวังแตก <laughs> อ่าตอนนี้นะคะของทุกอย่างนะคะ น้องหอมก็มอบให้กับทางโรงเรียนทั้งหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกให้คุณครูอีกนิดนึงว่าใครเป็นคนส่งมา แล้วก็คุณครูอาจจะคิดว่าน้องหอมเป็นคนให้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกให้กับคุณครูนะคะ ก็เอ่อအခုလေဆရာမညီမရာပေးတဲ့ဟာပေါ့ရုတ်တရက်ခဲလို့ပေါ့နော်အလူလာလို့ပေးတာပေါ့နော်အာအဲ့ဒါ <laughs> ကျမလည်း သိဖို့ပြောတော့
ကဲပါ ကျေးဇူးတင်တယ်လို့ ကျေးဇူးတွေအများ ကြီးတင်ပါတယ်။
အာ ကျေးဇူးတင် တယ်
နောက်လည်း များများလာလို့ပေးဦး လို့
อ๋อ เขาบอกว่าขอบคุณค่ะนะคะคุณครูเขาบอกว่าขอบคุณนะคะ ก็น้องหอมก็ไม่รู้จะพูดยังไงกันกัน <laughs> โอเคเนาะผู้ที่ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปอ่าที่อนุบาลเด็กอีกดีกว่า เพราะว่าคุณครูต้องไปสอนหนังสือให้กับเด็กๆนะคะ เพราะว่าทั้งโรงเรียนตอนนี้คุณครูมีกันแค่สองคนนั่นเองนะคะเนาะโอเคเจสซี่จีมาใช่ไหม <laughs> โอเค ไปกันค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาเด็กๆอนุบาลกันอีกนะคะ เด็กๆอนุบาลก็จะอยู่อ่าอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ใช่ในโรงเรียนใหญ่ แต่ว่ามันก็เป็นในล้อมรั้วของทางโรงเรียนนี่แหละ แต่ว่าเราจะทำอ่าซุ้มอยู่อีกที่หนึ่งต่างหากเองนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมอบมอบจะเอาของรางวัลที่คุณครูต้องการนะคะ เดี๋ยวจะไปมอบให้คุณครูอีกนะคะ ไปกันค่ะ อันนี้นะคะ ของขวัญของคุณครู เดี๋ยวจะไปมอบให้กับคุณครูนะคะ อ้าว
อ้าว
มาเดี๋ยวถือเอง ไปเลย ไปมอบของให้คุณครูนะคะ มิงลาบาเชมา
မင်္ဂလာပါ
เชมาและสาว
အော
อ่าสาวเป้าสาวเป้า
် ကျေးဇူး
ကလေးကိုပွေပေးဖို့တဲ့ဝအ
အော
ာဒီ နေ့ကပြီးပြီလား
် ကျ
ဒီနေ့သူတို့အက ပြီးပြီလားမကသေးဘူးလားအာ
ကလေ ဆောက်ပါတင်းနေကမယ် အော်
ทางคุณครูบอกว่าเด็กๆเพิ่งนอนตื่นนะคะ
က က
ยังไม่ได้วันนี้ยังไม่ได้รำยังไม่ได้เปิดเพลงให้เด็ก ๆเลยนะคะ ก็อ่า
အောင် ပါဆောင် ပါ
ให้คุณครูเปิดดูก่อนว่าชอบใจไหมพี่จิจิใจละใช่ไหม <laughs> คุณครูบอกว่ายังไม่ได้สอนเด็กๆเอ่อฟ้อนรำกันเลยนะคะ วันนี้ คุยจี้มาละใช่ไหม
เออ
คุยจี้ไปมาเนี่ยคุยได้เนี่ย อ่า
အာတွင်းတော့အမဘလို့တွင်းအာ
เอาตุ้ยมาดิมาเลย
ဒီမှာ
มาบูตาเลย
ဒီတေးသေးလေးမလား
ဒီမှာထဲပြီးမှအဲ့ဒါတော့ဖုန်းလေးဟာသွားထဲမှာให้คุณครูลองดูนะคะกำลังหาชื่อบลูทูธอยู่นะคะเพื่อที่จะเปิดให้เด็กๆรำกันเดี๋ยวเราดูวันนี้เราจะดูเด็กๆอ่า อะไรอะเต้นฝนเทลงมาอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่าตอนนี้นะคะลำโพงเชื่อมต่อกับมือถือได้แล้วนะคะเดี๋ยวมาดูเด็กๆร้องเพลงเต้นรำกันอีกนะคะ เย้มาแล้วนะคะอ้าวเร็ว เข้า
เด็กๆเต้นบ่
เร็วเร็วเร็ว เอาก้าวเลย
对，对你对你。
ห้องแห้งๆห้องแห้งๆ
快比送快比送快比，嘿嘞嘿嘞。
แมงตับเต่า วันนี้มีลำโพงดีเสียงดังกว่าเมื่อวานนะคะ ยังเปิดไม่สุดนะคะยังเปิดไม่สุด ဘယ်လိုလဲစမအဆင်ပြေနော်
ယေ
ကောင်းတယ်နော်
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
ကျေးဇူးတင်ပါတယ်
ဒါတော့ဝယ်တော့မလို့မ
อ๋อ
တနင်္ဂနွေနေ့တနင်္ဂနွေဈေးပဲဝယ်လိုက်မယ်ဆိုပြီး တော့မပြေလို့
อ๋อคุณครูบอกว่าถ้าไม่น้องหอมไม่มาซื้อให้ก็วันอาทิตย์นี้คุณครูกำลังจะมาซื้อพอดีนะคะก็ดีเลยที่น้องหอมซื้อมาให้คุณครูก็ดีใจใหญ่เลยนะคะ
ဟေး
ตอนนี้นะคะบอกเลยว่าอยู่ข้างในนี่คือเสียงรบกวนเยอะมากนะคะดูพาหลังจากที่รำกันเสร็จก็แบบว่าไปไปเล่นอย่างเดียวเลยนะคะแต่ตอนนี้จะมอบทุนให้คุณครูอีกแล้วเพราะว่ามีผู้ใหญ่ของเรานะคะมอบมาให้อีกแล้ว หนึ่งพัน บาทนะคะคุณครูน่าจะยังไม่รู้เพราะว่าจากในคลิปที่แล้วเพิ่งมาให้ไป หนึ่งพัน บาทนะคะเพราะผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกๆคนนะคะเป็นคนใจดีมากๆนะคะทั้งทั้งที่แบบไม่รู้จักและไม่เคยเห็นหน้ากันนะคะแต่แต่พี่ๆ เอฟ ซี หรือว่าเอ่อผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะก็ยังส่งมาให้เรื่อยๆนะคะคุณครูก็น่าจะดีใจมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรียกคุณครูออกมาดีกว่านะคะจะมาได้มาคณะเรา อ่า
ရလား
เนี่ยถ้าถ่ายไกลแล้วอ่านะคะก็ตอนนี้นะคะเรียกคุณครูออกมาแล้วนะคะก็เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งแค่อีกสิบนาทีก็เดี๋ยวคุณครูจะปล่อยโรงเรียนอ๋อปล่อยเด็กๆกลับบ้านแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะมามอบทุนให้กับกับคุณครูอีกเช่นเคยนะคะก็มีผู้ใหญ่ของเรามอบมาอีกแล้วนะคะ ใช่ไหมเอทีนี้เล่นโมโคชิดีเลย
โอ้
เออ ยาวียาวีน้องเธอตะไคร้ยาวีเพราะว่าดูดูรอยยิ้มของคุณครูหน่อย คุณครูดีใจไหมพูดยังไงอะพี่หอม
အာပျော်လားနေတော့ပြော
ใช่ใช่เกี่ยวละใช่เกี่ยวละ
ပြောတာ ပေါ့မရဲ့
ก็สามารถใจแฮปปี้ไหมเนาะอ่าอันนี้มอบให้กับคุณครูแล้วนะคะ
ဟုတ် အ ာ ဟုတ်
มอบถึงมือคุณครูแล้วนะคะเมเนี่ยหกเมเนี่ยตะยาววะดอตีเนี่ยน่าแต่ตะยาวอ่าน่าแต่ตะยาววะอ่าโอเคนะคะก็มอบให้กับคุณครูถึงมือเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ทุกคนนะคะ
အာ ကြောက် ဘူး ဟုတ် ဟုတ်
คุณครูก็บอกดีใจอีกเช่นเคยนะคะอ่าวันนี้อยากจะขอให้อยากจะถามคุณครูพูดความในใจนิดนึงนะคะสมาเซกะ ဘယ်လိုတပေါ်ရှိတယ်ဟိုရုတ်တရက်ဖဲလူကသူများလာလာကူပေးတဲ့ဟာပေါ့
အာ
စိတ်ထဲ ဘယ်လိုရှိလဲအဲ
စိတ်ထဲ ပျော်တာပေါ့မ ရဲ့ဝမ်းလဲဝမ်းသာပါတယ်
အာ အာ
အာ
ဘယ်လားဘယ်လား
အခု အလှူရှင် လဲอืมဒီထက်မကလှူနိုင်ပါစေပေါ့နော် စီးပွားရေးလည်းတိုးပွားနိုင်ပါစေပေါ့ဒီထက်မကနော်
ရတော့ တော့ อ่า อ่า
အဆင်ပြေပါစေပေါ့အဲ့လို ဆုတောင်း
โอเคนะคะ คุณครูก็บอกว่าดีใจมากๆนะคะ ที่แบบอ่าทั้งๆที่ไม่รู้จักกันแล้วก็มามายื่นให้อะไรอย่างเงี้ย คุณครูก็ดีใจแล้วคุณครูก็ขออวยพรให้ทุกคนที่มอบมาให้คุณครูก็คุณครูก็ขออวยพรให้มั่งมีกว่าเดิม ประมาณนี้แหละนะคะ ก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ก็ขอขอบคุณอีกทีหนึ่งขอขอบคุณแทนเด็กๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณแทนคุณครูด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุณครูทั้งโรงเรียนนี้ไม่มีใครเข้าใจภาษาไทยเลยสักคนนะคะ น้องหอมก็ต้องคอยพูดคอยแปลให้อยู่ตลอดเลยนะคะ แต่ว่าคุณครูก็ดีใจกันแหละนะคะ ทุกๆคนเลยดีใจมากๆที่แบบเป็นใครจากไหนไม่รู้แล้วก็มาช่วยเหลือทั้งๆที่ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนอะไรอย่างนี้นั่นเองนะคะ
ဟဲ့
ก็คุณครูก็ดีใจน้องหอมเองก็ดีใจนะคะ
အော် ခိုင်း ပြီ
โอเคนะคะ ก็ในคลิปนี้น้องหอมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ ในคลิปนี้น้องหอมก็จะต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าอีกแค่ห้านาทีคุณครูก็จะปล่อยเด็กๆกลับบ้านได้แล้ว เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะสามโมงเย็นแล้วนั่นเองนะคะ บ่ายสามโมงแล้วนะคะ คุณครูก็จะอีกแป๊บเดียวนะคะ จะได้กลับบ้านกันแล้วน้องหอมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเช่นเคยนะคะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนอีกเช่นเคยนะคะขอบคุณแทนเด็กๆ
เคลียร์ စီအောင် เคลียร์စီအောင် မမ เคลียร์စီ
ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะนะคะ
တိုင်းတော့ ကလာတိုင်းတော့ ကလာ အင်းနေလာ ရေးမ
และในคลิปนี้น้องหอมก็จะต้องขอตัวลาพี่ทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เคลียร์စီเคลียร์စီ
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องการรับชมคลิปอ่าแจกเครื่องของให้น้องๆนักเรียนแล้วก็ให้คุณครูเนาะพี่น้องเนาะก็
แม่น
คลิปนี้สาวบุภาก็รู้สึกอ่าดีใจนำน้องๆเนาะที่ได้อ่า
แม่น
กินของอร่อยอร่อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ดีใจนำคุณครูเนาะที่อ่าเพิ่นได้แนวแซ่บๆคือกันเนาะพี่น้องเนาะมีมาม่าแล้วก็ไข่เนาะน้องเมฆเด้รู้สึกจั่งใด
แม่น รู้สึกแบบ
เหงื่อแตกเลยเนาะน้องเมฆ
ตื่นเต้น แล้วก็รู้สึกมันร้อนแรงนะ อากาศร้อน
แม่น ร้อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ
แล้วก็ รู้สึกแบบ ดีใจแหน่เนาะ ดีใจนำเพิ่นเนาะ เพราะว่า
เพราะว่าเราก็เคยเป็นผู้ที่
แม่น
ที่เคยได้รับของมาเนาะเราก็รู้สึกดีใจแรงเนาะพี่น้องเนาะที่ได้รับของมาเนาะน้องๆก็คือสิแบบดีใจหั้นแหละเนาะพี่น้องคือสิดีใจมากมากเนาะ
แม่น แม่น แม่น
อื
เอฟซี
อ่า
ก็มีเมตตาหลายเนาะพี่น้องที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้
แม่นแม่เอฟ ซี ก็เป็น แม่น
กินขนมเนาะ
เอฟ ซี ก็แม่นพี่ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
พี่ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยใจดีเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ใจดีเมตตาให้น้องๆได้กินของอร่อยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ สาวภาก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
แม่น
แต่ก่อนจะจบคลิปเนาะ สาวภาก็ขอขอบคุณ พี่ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาสาวภา สาวภาและน้องเมฆและครอบครัวขอขอขอบคุณหลายๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะ
สวัสด
บ๊ายีบา
บ๊ายบาย
ย